ศึกชิงบัลลังก์แผ่นดินเดือด สามก๊ก จุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ณ ปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินจีนเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ราชสำนักอ่อนแอ ขุนนางฉ้อฉล และจักรพรรดิเป็นเพียงหุ่นเชิด ความทุกข์ยากของประชาชนก่อให้เกิดกบฏโพกผ้าเหลือง นำโดยพี่น้องเตียวก๊ก พวกเขาอ้างว่าตนเองได้รับบัญชาจากสวรรค์ต้องการล้มล้างราชวงศ์ฮั่น กบฏครั้งนี้ทำให้ราชสำนักต้องระดมขุนศึกจากทั่วแผ่นดินมาปราบปราม และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของขุนศึกมากมายที่ต่อมากลายเป็นผู้เล่นหลักในยุคสามก๊ก หนึ่งในแม่ทัพที่โดดเด่นคือโจโฉ นักรบหนุ่มผู้มากความสามารถ หลังจากช่วยปราบกบฏโพกผ้าเหลือง เขาเริ่มมีอำนาจและรวมพลก่อตั้งกองทัพของตนเอง ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของแผ่นดินเล่าปี่ ชายหนุ่มจากตระกูลฮั่นที่เติบโตมาอย่างยากจน ได้ร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและเตียวหุยเพื่อสร้างกองทัพของตนหวังจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น เมื่อกบฏโพกผ้าเหลืองถูกปราบปรามแล้ว ขุนนางในราชสำนักกลับห้ำหั่นกันเอง ตั๋งโต๊ะ ขุนศึกผู้โหดเหี้ยมฉวยโอกาสยึดอำนาจในเมืองหลวง ลักลอบสังหารขุนนางฝ่ายตรงข้ามและควบคุมจักรพรรดิ แต่ในที่สุดเขาถูกสังหารโดยลิโป้ นักรบผู้แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน การตายของตั๋งโต๊ะทำให้แผ่นดินจีนเข้าสู่ยุคของขุนศึก ทุกฝ่ายต่างพยายามรวบรวมกองกำลังเพื่อครองอำนาจ แต่บุคคลที่สามารถขึ้นเป็นใหญ่ในเวลานั้นคือโจโฉ เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมและกำลังทหารกวาดล้างศัตรูจนกลายเป็นผู้นำของภาคเหนือ การก่อตั้งสามก๊กและสงครามเซ็กเพ็ก ในขณะที่โจโฉครองแผ่นดินภาคเหนือ เล่าปี่ที่เคยเป็นขุนศึกเร่ร่อน ได้รับความช่วยเหลือจากขงเบ้ง ที่ปรึกษาอัจฉริยะทำให้สามารถสร้างอาณาจักรของตนในเสฉวน กลายเป็นจ๊กก๊ก ทางตอนใต้ซุนกวนได้รับสืบทอดอำนาจจากบิดาและพี่ชาย ปกครองดินแดนกังตั๋งตั้งเป็นง่อก๊ก โจโฉต้องการรวมแผ่นดินจีน จึงนำกองทัพมหึมา มุ่งหน้าลงใต้หวังจะกำราบซุนกวนและเล่าปี่ให้หมดสิ้น แต่ศึกเซ็กเพ็กได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลด้วยกลยุทธ์ของขงเบ้งและจิวยี่ กองเรือของโจโฉถูกเผาทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ส่งผลให้แผ่นดินจีนถูกแบ่งออกเป็นสามก๊กอย่างสมบูรณ์ ความขัดแย้งและการล่มสลายของจ๊กก๊ก แม้เล่าปี่จะสามารถสร้างจ๊กก๊กได้สำเร็จ แต่หลังจากการเสียชีวิตของกวนอูและเตียวหุย ความแค้นทำให้เปิดศึกกับซุนกวน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ในศึกอิเหลงและเสียชีวิตไปในที่สุด อำนาจถูกส่งต่อให้บุตรชายเล่าเล่าเสี้ยน ที่ไร้ความสามารถขงเบ้งต้องรับภาระดูแลจ๊กก๊กและพยายามจะพิชิตวุยก๊ก แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวและเสียชีวิตกลางสนามรบ การล่มสลายของสามก๊ก หลังจากขงเบ้งเสียชีวิตจ๊กก๊กอ่อนแอลงเรื่อยๆ ในขณะที่วุยก๊กกลับแข็งแกร่งขึ้น ภายในวุยก๊กเองตระกูลซือหม่าเรืองอำนาจ และในที่สุดซือหม่าเอี้ยนก็โค่นล้มราชวงศ์วุยก๊กก่อตั้งราชวงศ์จิ้น และยกทัพปราบจ๊กก๊กและง่อก๊กจนสิ้น ทำให้แผ่นดินจีนกลับมารวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง สามก๊กจึงเป็นยุคที่เต็มไปด้วยสงครามกลยุทธ์และการหักหลัง และความทะเยอทะยานของมนุษย์ เรื่องราวของมันถูกเล่าขานมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปี และยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์จีน บทเรียนจากยุคสามก๊ก สามก๊กไม่ใช่เพียงแค่ตำนานสงครามของจีน แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงธรรมชาติของมนุษย์ในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ความทะเยอทะยาน สัจจะและการทรยศ ปัญญาและกลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แม้สามก๊กจะจบลงด้วยการรวมแผ่นดินจีนอีกครั้ง แต่เส้นทางที่แต่ละฝ่ายได้เลือกนั้นแตกต่างกัน โจโฉเป็นตัวแทนของอำนาจที่แข็งแกร่งแต่โหดเหี้ยม เล่าปี่เป็นภาพแทนของความเมตตาและเปราะบาง ส่วนซุนกวนคือผู้ที่ปรับตัวเก่งที่สุด แม้จะต้องสละพันธมิตรเพื่อความอยู่รอด โจโฉ ผู้นำที่แข็งแกร่งแต่โหดเหี้ยม โจโฉเป็นเพียงตัวอย่างของคนที่มีทั้งความสามารถและความไร้ปราณี ด้วยความฉลาดและกลยุทธ์ทางทหารที่เหนือชั้น เขาสามารถรวมดินแดนภาคเหนือได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ด้วยความหวาดระแวงและวิธีการปกครองแบบเผด็จการ ทำให้เขามีศัตรูมากมาย เขาถูกมองว่าเป็นทรราช ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ช่วยให้แผ่นดินจีนไม่ล่มสลายไปมากกว่านี้ เล่าปี่ ผู้นำที่ได้รับความรักจากประชาชนแต่ไร้พลังในการรักษาอำนาจ เล่าปี่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ด้วยความกล้าหาญและความจริงใจทำให้เขาสามารถรวบรวมผู้คนมาอยู่เคียงข้างได้ เขาเป็นที่รักของประชาชนและขุนพล แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้เสมอ หลังจากการสูญเสียกวนอูและเตียวหุย เขาปล่อยให้ความโกรธแค้นครอบงำและตัดสินใจทำสงครามที่ผิดพลาดนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุด ซุนกวน ผู้นำที่รู้จักปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ซุนกวนเป็นตัวแทนของผู้ปกครองที่ชาญฉลาด เขารู้ว่าเมื่อใดควรรบและเมื่อใดควรถอย ไม่แข็งกร้าวแบบโจโฉและไม่อ่อนไหวแบบเล่าปี่ นั่นทำให้เขาสามารถรักษาอาณาจักรของตนไว้ได้ยาวนาน แต่สุดท้ายง่อก๊กก็ไม่อาจต้านทานอำนาจของวุยก๊กและราชวงศ์จิ้นได้ กลยุทธ์ที่ยังคงถูกศึกษาในปัจจุบัน ยุคสามก๊กเต็มไปด้วยกลยุทธ์และการเมืองที่ยังคงศึกษาและนำมาใช้ในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น ศึกเซ็กเพ็กที่ขงเบ้งใช้กลยุทธ์ลมตะวันออกทำให้เรือของโจโฉถูกเผา เหล่านักยุทธศาสตร์ใช้เป็นตัวอย่างของการใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ กลยุทธ์ยืมธนูจากศัตรูที่ขงเบ้งให้ทหารนำเรือห่อฟางไปล่อให้ทัพศัตรูยิงธนูใส่ ก่อนจะนำธนูเหล่านั้นกลับมาใช้เอง การใช้พันธมิตรชั่วคราว ซุนกวนจับมือกับเล่าปี่เพื่อเอาชนะโจโฉ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นศัตรูกันอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม ไม่ใช่แค่กำลังทหารที่สำคัญ แต่ปัญญาและการวางแผนที่เหนือชั้นก็สามารถตัดสินชัยชนะได้ สามก๊กในวรรณกรรมและวัฒนธรรมจีน เรื่องราวของสามก๊กไม่เพียงเป็นแต่ประวัติศาสตร์ แต่ยังถูกนำมาถ่ายทอดในวรรณกรรมสามก๊ก ที่เขียนโดยหลอกกว้านจง ในศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมสำคัญของจีน ตัวละครและเหตุการณ์จากสามก๊กยังคงถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ การ์ตูน และวิดีโอเกม เช่น Dynasty Warriors เกมแนวแอคชั่นจากญี่ปุ่น Red Shift ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของจีน ซีรีส์สามก๊ก หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุด ข้อคิดจากสามก๊ก การปกครองและชีวิต เรื่องราวของสามก๊กสอนให้รู้ว่าอำนาจไม่ใช่สิ่งที่จีรัง แม้จะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เพียงใด สุดท้ายก็ต้องล่มสลาย ไม่ใช่แค่กำลังทหารหรือความทะเยอทะยานเท่านั้นที่สำคัญ แต่การบริหารและการรักษาอำนาจอย่างยั่งยืนก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึง หนึ่ง ไม่มีมิตรภาพแท้และไม่มีศัตรูถาวร ในสามก๊กขุนศึกเปลี่ยนฝ่ายกันตลอดเวลา แสดงให้เห็นว่าในโลกของการเมืองและอำนาจ สิ่งที่สำคัญคือผลประโยชน์มากกว่าความสัมพันธ์ สอง กลยุทธ์สำคัญกว่ากำลัง ขงเบ้งโจโฉและจิวยี่ต่างใช้กลยุทธ์ที่แยบยลเพื่อพลิกสถานการณ์ในสนามรบ สาม อำนาจที่ปราศจากปัญญาย่อมนำไปสู่หายนะ เล่าปี่ที่มีความภักดีและได้รับความรักจากประชาชน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรักษาอำนาจของตนไว้ได้ เรื่องราวที่ไม่มีวันจบสิ้น แม้ว่าศึกสามก๊กจะจบลงไปแล้วเมื่อพันปีก่อน แต่บทเรียนจากมันยังคงอยู่ ทุกยุคทุกสมัยล้วนมีสามก๊กในรูปแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในวงการธุรกิจการเมืองหรือการปกครอง แผ่นดินจีนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ยุทธศาสตร์และเรื่องราวของสามก๊กจะยังคงอยู่ตลอดไป คุณคิดว่าหากคุณเกิดในยุคนั้น คุณจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน